안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องของเบมอนกับนี่เลยนะครับ คลิปใหม่ล่าสุดมาสักทีกับ MV Teaser Batter Up นั่นเองนะครับ เพลงเดบิวต์อย่างจริงจังอย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER นะครับ MV Teaser ถูกปล่อยมาแล้วในเวลา 4 ทุ่มนั่นเองนะครับ ทันทีที่เปิดตัว member ครบทั้ง 6 คนปุ๊บ MV Teaser มาทันที YG ไม่ปล่อยให้ทุกคนรอช้า เราจะได้เห็นถึงความแซ่บใน MV ที่เราจะได้ดูรวมไปถึง beat และทำนองของเพลงนะครับที่หนักแน่นสมกับคำเคลมเลยดุดันแข็งแกร่งฮึกเหิมแล้วก็หนักแน่นมากๆ เพลงเนี่ยเหมือนไม่ใช่แนวของเด็กที่เพิ่งจะเดบิวต์เลยนะครับทุกคนมันหนักแน่นมากๆ beat คือแบบตุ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 บเลย ในตัว teaser ประมาณ 30 วินะครับเราจะได้เห็นถึงฉากหลังที่มีคำว่า BABYMONSTER เหมือนกันกับโปสเตอร์ก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกมาเลยนะครับเป็นคำว่า BABYMONSTER ยาวเป็นทางเดินไปแบบไกลสุดลูกหูลูกตา และก็มีสาวๆเบมอนนะครับในลุคของชุดแดงดำนั่นเองสลับกันไปสลับกันมาตัดฉับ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 ไวมาก แต่ว่าเราได้เห็นอีกลุคหนึ่งอีกชุดหนึ่งที่ต่างไปจากรูป visual film แล้วก็ visual photo นะครับที่ปล่อยออกมา พร้อมกับท่าจบที่เป็นความแบบปังมากๆ ฮึกเหิมสุดๆ แข็งแกร่งมากเลย คล้ายๆกับท่าของพี่ Blackpink เหมือนกันนะครับ กับท่าจบนี้แต่ว่านี่แหละคือความเป็น soldier โซใจแล้วก็ความเป็นนักกีฬานะครับผสมผสานกัน ของรุ่นพี่ Blackpink เนี่ยจะออกแนวแบบทหารนักรบ แต่ว่าของน้องๆเบมอนเนี่ยจะเป็นออกแนวนักกีฬา ยืนแบบรอรับชัยชนะยังไงอย่างนั้นเลย ลุคปังแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสาวๆ BABYMONSTER เข้ามาแบบ fierce มาก เพลงเนี่ย beat หนักแล้วก็ยังไม่มีท่อนร้องจริงๆ จังๆเนี่ยปล่อยออกมาเป็นการ spoil เลย แต่มีคำว่า Batter Up นะครับซึ่งเป็นชื่อเพลง ในตอนนี้แฟนๆ คือฮือฮากันมากๆ ทวิตเตอร์คือพูดกันหนักหนาสุดๆ นะครับ แต่ละคนตื่นเต้นกันมาก รอดูกันได้เลยนะครับว่าฮิปฮอปแบบเข้มข้นสไตล์ YG และ BABYMONSTER นั้นจะออกมาเป็นแบบไหน จะปังจะดุจะสนุกสนานกันขนาดไหน แต่ที่แน่ๆ ทุกอย่างในตอนนี้คือแตกต่างไปจากวงรุ่นพี่แบบสิ้นเชิง ไม่ซ้ำรอยไม่ทับรอยกันแน่นอนนะครับ ใครที่ได้ดู teaser แล้วได้ฟังเพลงใน teaser แล้วเป็นยังไงกันบ้าง เห็นลุคเด็กๆเบมอนใน MV teaser นี้แล้วเป็นยังไงกัน คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.